ไหนลองพูดภาษารักให้ดูหน่อย
โอ้
เอ้ยอะสวัสดีครับ
เอ้ย เราลองพูดให้แบบเสียงให้เราเข้ากับบรรยากาศได้ไหม
สวัสดีครับ baby
เอ้ยสวัสดีครับ baby
วันนี้นะครับอยากดื่มอะไรดีครับ
ไอซ์อเมริกาโน่ครับ ขอเป็น less sugar and then
25%
yes
Yeah, okay,
thank you so much
coming right back.
yeah okay ใจอ่อนนะเอ้าสู้ๆครับ ภาษาจีนก็มางงวะจริงผม ก็พูดได้5ภาษานะครับ ภาษาแรกคือภาษาไทย ภาษาตุรกี ภาษาอังกฤษ แล้วก็จีนพื้นฐาน สุดท้ายก็ภาษารักครับ
หันมาพอดี
อ่ะ
ไหนลองพูดภาษารักให้ดูหน่อย
我爱你 I love you Seni seviyorum ผมรักคุณ ผมรักคุณครับ
ผมรักคุณบอกใครคะ
กล้องแพนสิ
ไปแล้ว
เป็นไงคะมาถ่าย Hangout วันนี้
โอ้โห
โอ้จะบอกว่า
อยากบอกเลยสนุกมาก อิ่มท้องอิ่มท้องจริงๆ
สนุกมาก
นอกจากอิ่มท้องก็อิ่มใจด้วย
ใช่จะบอกว่าคือนี่กินอาหารเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
ก็คือต้องไปถ่ายเซตหนึ่งต่อใช่ไหมก็คือตอนนี้แบบอยากนอนแล้วเพราะบรรยากาศที่ร้านเนี่ยสวยมากนะครับผมแล้วก็อาหารนี่อร่อยเลยนะครับ
อืม เออ อร่อยจริงแบบทุกเมนูเลยอะ
ใช่ โดยเฉพาะอะไรครับ
<laughs> โดยเฉพาะมีทครับผมสเต็ก
โดยเฉพาะมีดโอเค
สเต็กครับ สเต็ก
ครับผมเองก็ฝากด้วยนะครับ และดาวนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถติดตามไปได้ทางแอปพลิเคชันวิวนะครับงั้นก็ฝากพวกเราทั้งสองคนด้วยครับ มิ้น ซอกแซก
ซอกแซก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 
เอแซก ซอกแซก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  เพลงได้ดาวแล้วกันครับ ตอนนี้กำลังมาเลยหนึ่งสองสาม ก็สุดแล้วแต่ดาวช่วยบอก ฉันที ว่าฉันควรทำอะไรต่อกับใจดวงนี้ที่รักเธอหมดใจ แต่สมองมันช้าไม่กล้าพูดไป แล้วดาวต้องการยังไง บอกได้ไหมคืนนี้แล้วแต่ดาวกระซิบบอกที